ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเที่ยวสระบุรีนะครับ ก็มีฟาร์มอยู่ฟาร์มหนึ่งนะครับที่มีควายสายพันธุ์ที่ น่าติดตามมากนะครับก็เป็นสายพันธุ์หลักๆนะครับก็คือถือว่าเป็นตำนานตัวหนึ่ง นะครับสำหรับคอกนี้นะครับ ก็ในเพจของควายงามอุทัยนะครับก็ ฝากติดตามด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เราก็ เริ่มที่จะ มาทำคลิปในส่วนของติดตามในส่วน ของสายพันธุ์ควายงามนะครับแต่ละพื้นที่นะครับ ก็ วันนี้นะครับเป็นโอกาสดีนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมในวันนี้ครูอ๊อฟนะครับที่ดูแลอยู่ตอนนี้นะครับ ก็สวัสดีครับครูอ๊อฟครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครูอ๊อฟช่วยแนะนำตัวหน่อยครับว่าอยู่ในเขต จังหวัดไหนอำเภออะไรครับผม
ครับก็ผมชื่อออฟนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนในวงการควายที่รู้จักกันก็คือเขาจะเรียกว่าครูออฟเพราะว่าเมื่อก่อนผมเป็นครูมาครับแต่ตอนนี้ก็คือไม่ได้เป็นแล้วลาออก ตอนนี้ผมก็ทำกับเกษตรกร เป็นเกษตรกรเต็มตัวมาดูแลในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์ครับ
ครับ
ฟาร์มที่ผมตั้งอยู่ก็คืออยู่จังหวัดสระบุรีครับ อำเภอเมืองครับอยู่ที่ จุดสำคัญหลักๆก็คือ วัดพระพุทธฉายครับจังหวัดสระบุรี
ครับผม
ครับผม
ก็ครูออฟก็ถือว่าเป็นอายุน้อยก็จริงแต่ประวัติการเลี้ยงควายมาก็ถือว่าเป็นยุคแรกๆนะครับที่เริ่มต้นที่ก่อนที่ควายจะดังมาถึงปัจจุบันนี้ครับ
ครับ ใช่ครับก็ผมก็ศึกษามาตั้งแต่ผมเรียนจบแล้วก็อยากจะเลี้ยงควายก็คือในตอนนั้นก็ประมาณปี54ครับ
ครับ
พ.ศ. 2554ช่วง หลังจากที่น้ำท่วมเสร็จน้ำท่วมใหญ่
ครับ
ที่ไปถึงกรุงเทพนะครับก็หลังจากนั้นก็ศึกษาเรื่องการเลี้ยงควายแล้วก็ตะเวนดูแต่แรกๆก็คือรู้จักศึกษา อาจารย์คนแรกๆก็คือผู้กำกับอเนกตอนนั้นเป็นผู้กำกับอยู่ครับแล้วก็ ท่านนายกสมบัติที่อยู่พิษณุโลกครับก็ศึกษาจนได้แหล่งข้อมูลแล้วก็ได้ตัวควายสุดท้ายก็คือพยายามหาซื้อควายงามมาเลี้ยงครับ
ครับ
ประมาณนี้ครับผม
ครับก็ถือว่าทำในสิ่งที่เราชอบนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ประสบความสำเร็จในขั้นหนึ่งเลยนะครับ ก็ในส่วนของตัวนี้ อาจารย์ขอแนะนำชมตัวไหนดีครับวันนี้
ครับ ก็เดี๋ยวจะพาดูแม่พันธุ์หลักๆที่มี story ตั้งแต่ผมเริ่มเลี้ยงแล้วก็ดูพ่อพันธุ์ที่ผมมีอยู่นะครับส่วน เดี๋ยวจะพาไปดูครับว่ามีตัวไหนบ้าง
ครับผม
ครับ
ครับเชิญครับผม ในส่วนของแม่เมย์นะครับ ก็เป็นแม่พันธุ์ หลักๆนะครับ ที่ครูอ๊อฟนะครับได้มานะครับ
ใช่ ต้องดูข้างในก็ได้ครับ
ไปดูข้างในกันนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นคอกที่ผม ทำล็อกประมาณนี้ผมอาจจะไม่ได้ทำโรงเรือนที่เป็นแบบว่าเป็นแถวเดียวนะครับ
ครับ
ก็คือปรับเปลี่ยนจากโครงคอกเดิม ก็คือมันก็เลยได้เป็นสภาพแบบถ้า
ครับ
ใครไม่เคยมาก็จะเหมือนวงเขาวงกตนิดนึงมันจะซับซ้อนครับ
ครับ
แต่ควายผมเดินเข้าคอกถูกทุกตัว
ครับผม
อันนี้ตัวนี้จะเป็นแม่เมย์นะครับ
นี่ครับแม่เมย์
ครับ
แม่เมย์นะครับ ตอนนี้แม่เมย์
ตอนนี้แม่เมย์อายุ 11 ปีจะเข้า 12 ปีครับแม่เมย์จะเกิดพ.ศ.
ครับ
2543 ครับ
ครับ
ตอนนี้ 2556 ก็จะย่างเข้า
ครับ
11 ปีกว่าเข้า 12 ปีครับ
ครับ
แม่เมย์เนี่ยผมได้มากับบินบรบือครับตอนซื้อ บินซื้อแม่เมย์มาจากพ่วงกับอเนกตอนอายุได้
ครับ
8 เดือน
ครับ
ก็คือแม่เมย์น่ะติดตามแม่ไปเดินสนามประกวดก็คือแม่หง
อืม
ตอนนี้แม่หงเขาหักอยู่กับ เสี่ยดำช่างทอง
ครับ
ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ
ครับ
ก็ในบรรดาพี่น้องเขาก็จะมีหลายตัวมีแม่หงหยก
ครับ
มี ตัวผู้ก็จะเป็นพญาหง
ครับ
พญาหงก็จะจ่ายลูกได้แชมป์หลายสนาม
ครับ
ส่วนแม่หงหยกตอนนี้ที่มาแรงก็คือลูกแม่หงหยกก็จะเป็น บิ๊กบุรีรัมย์ครับ
ครับ
ที่ได้แกรนด์แชมป์มาดังๆส่วนแม่เมย์เนี่ยเขาก็จะได้ลูกตัวแรกเขาก็จะได้แกรนด์แชมป์เหมือนกัน
ครับ ครับ
ก็คือเทพมงคลตัวที่สองก็จะเป็นเทพพิทักษ์ที่อยู่กับผม
ครับ
แล้วก็หลังๆตัวที่สามก็จะไปอยู่กับชาวบ้านแถวจังหวัดชัยภูมิครับ
อืม ครับ ครับ
ตัวที่สี่ก็คือเจ้าเดอะร็อกที่อยู่กับคิงก้องฟาร์มตัวนั้นก็จะได้ ลูกเขาก็จะเดินสนาม
อืม
มาได้แชมป์ของรุ่นจูเนียร์ 3-4 สนามแล้วครับ
ครับ
ได้ที่ล่าสุดก็คือจะเป็นงานของงานอุทัยครับล่าสุด
ครับ
ที่ได้แชมป์จูเนียร์ส่วน ตัว ที่ ห้า ตัวที่ห้าก็จะเป็นตัวผู้ไปอยู่กับ เกษตรกรที่จะนำไปขยายพันธุ์ที่จังหวัดร้อยเอ็ดส่วนตัวที่หกก็จะเป็นตัวเมียครับลูกเขาคนนู้นครับ
อ๋อครับผม ก็เป็นลูกตัวนี้นะครับ
ครับ
อ่าเป็นลูกแม่
ตัวเมียตัวแรกจากการพัฒนาการบีดที่รอระยะเวลามานานครับ
ครับ ครับ ก็โดยที่ได้มาคือจะเป็นตัวผู้เกือบทั้งหมดนะครับที่ตัวผู้ทั้งหมดอ่า
ใช่ครับ แต่ก็คือเขา เขาจ่ายลูกค่อนข้างคุณภาพแล้วก็ไม่ผิดหวังในเรื่องของการจ่ายลูก
ครับ ครับ
ก็เลยเก็บไว้เป็นแม่บล็อกแล้วก็เป็นแม่พันธุ์หลักครับ
ก็ ครับ
ครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ
ก็เป็นแม่พันธุ์ที่จ่ายลูกได้ซึ่งค่าตัวก็ไม่น้อยทีเดียวนะครับก็คือ
ใช่ครับก็ตอนซื้อมาใหม่ๆซื้อมา250,000ครับ
ครับ ครับ
ตั้งแต่ปี54
ครับ
ก็ตอนนี้ก็คงไม่มีราคา เพราะว่ามันคืนหมดแล้วครับ ตั้งแต่ลูกตัวแรกตัวที่สอง
ครับ <laughs>
ก็รอให้เขาแต่ หลังจากที่ตอนนี้เขากำลังเริ่มเป็นสัตว์ครับ เพราะว่าลูกได้เดือนกว่า
ครับ
ก็เลี้ยงง่ายครับ
อืม
ลูกคลอดมาหลังจากเดือนหนึ่งเดือนกว่าเขาจะเริ่มเป็นสัตว์ทันที
ครับ ตอนนี้ท้องตัวไหนอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้ยังครับเพิ่งเป็นสัตว์วันนี้ครับวันแรก
อ๋อเพิ่งเป็นสัตว์ครับผม
ใช่ก็จะรอผสมแต่เดี๋ยวจะส่งขึ้นไปผสมจริงฟ้าประทานครับที่จังหวัดมหาสารคาม
อืม ครับ โอ้โห
ก็ถ้าติดก็รอติดตามผลงานตัวต่อไปว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
อืม ครับแม่เมย์นะครับแม่เมย์คือว่าเป็นแม่พันธุ์ที่
ครับ
เป็นประวัติศาสตร์อีกตัวหนึ่งนะครับ
ครับเป็นแม่พันธุ์หลักมาจากจังหวัดอุทัยโดยตรงต้นกำเนิด
อ่า ครับ ต้นกำเนิด
ตระกูลเขาอยู่ที่บ้านกำนันครับ
ครับ
ตระกูลต่อของลุงเพชรครับ
ครับ นี่นะครับ ก็มาสร้าง
แต่จะเป็นสายอุทัยที่ไม่ได้ตัวใหญ่มากมาย
ครับ
แต่ก็จ่ายลูกพิสดารครับในเรื่องของการจ่ายลูก
ครับ
สายเลือดค่อนข้างนิ่งครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นแม่เมย์ตัวแรกครับ
ครับ
เดี๋ยวจะบอกตัวต่อไปจะเป็นแม่ตัวที่สองแม่พันธุ์ตัวที่สอง
ครับผมครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น ที่นี่ก็จะเป็นแม่พันธุ์หลักๆที่
ครับ
ถือว่าเป็นแม่พันธุ์ที่สวยและใหญ่มากนะครับ ส่งลูกจ่ายลูกดีกับทุกๆตัวนะครับ ก็ นี่นะครับ นี่ตัวหนึ่ง
ตัวนี้จะเป็น แม่ดาวพรครับ
แม่ดาวพรครับ
แม่ดาวพรก็จะเป็นแม่หลักอีกตัวหนึ่งตัวที่สอง
ครับ
แม่ดาวพรเนี่ยผมได้มาจาก บินบรบือเหมือนกันบินก็คือไปได้มาจากที่ขอนแก่น
ครับ ครับ
คือตระกูลเนี่ยบินเขาเก็บมาทั้งตระกูลเลยก็คือตั้งแต่แม่แล้วก็ลูกเขา2-3ตัว
ครับ
เขาก็เลยตอนนั้นที่ผมได้มาก็คือแม่ดาวพรยังสาวอยู่
ครับ
อายุได้ประมาณ2 ปี
ครับ
ทีนี้ผมก็เอามาเลี้ยงแล้วก็ทำให้เขาสมบูรณ์แล้วก็พาเขาไปเดินสนาม
ครับ
ที่ไปเดินสนามก็จะมีสนามที่โคราชครับ งานโคราชงานอุทัย
ครับ
แล้วก็ งานหนึ่งผมจำไม่ได้ มันหลายปีแล้ว
ครับ ครับ
ทีนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์หลักครับแม่ดาวพรสูงประมาณ155ครับ
ครับ
อัตลักษณ์เขาก็จะได้ที่ผมเลือกเขาไว้เพราะว่า
ครับ
เรื่องโครงสร้างครับ
ครับ
เขาจะเป็นควายที่กระดูกโครงสร้างใหญ่
ครับ
หน้าเขาเขาจะสมส่วนครับ
ครับ
แล้วก็สันหลังอะไรค่อนข้างตรง
ครับ
ครับก็เลยเลือกแม่ดาวพรแล้วก็อีกอย่างก็คือ เขาก็ไปเดินสนามก็มีรางวัลติดกลับมาครับผมก็เลยให้ความเชื่อมั่นว่า
ครับ
หลังจาก เขาจ่ายลูกเนี่ยลูกเขาก็จะสามารถไปเดินสนามได้เหมือนกันก็เลยเป็นแม่บล็อกตัวที่สองครับ
ครับ อืม นี่นะครับอัตลักษณ์เขามาเต็มนะครับก็คือรูปอัตลักษณ์สวยนะครับ
ครับ
โครงสร้างใหญ่นะครับ
ครับ
ตอนนี้ท้องอยู่ไหมครับ
ตอนนี้กำลังผสมครับลูก ผสมตัวที่สี่ครับ
ตัวที่สี่นะครับ
ครับผม จะเป็นแม่บล็อกสายอีสาน
อ่า ครับ
เราก็จะมีสายอุทัยตัวหนึ่งหลักๆแล้วก็จะมีสายอีสานก็จะเป็นแม่ดาวพร
อืม ครับ
ส่วนพ่อเนี่ยมันผมไม่แน่ใจเพราะว่าน่าจะเป็นควายชาวบ้าน
อืม
แต่ด้วยลักษณะโครงสร้างที่ มันเกินตัวตั้งแต่เด็กอะครับผมก็เลย
ครับ
นำเขาเข้ามาพัฒนา
ครับ ความสูงประมาณเท่าไหร่นะครับตอน
155ครับ
155นะครับ
ครับผม
155นะครับ นี่ก็จะเป็นลูกเขาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับลูกเขาตัวสาวครับ
อ๋อไม่ใช่ ครับ
ตอนนี้ก็ยังผสมมันยังผสมไม่ติดเท่าไหร่
อืม ครับ
เดี๋ยวจะให้ดูลูกเขาตัวต่อไป
นี่นะครับ ครับ นี่ครับเป็นจานออฟนะครับ ดูลำตัวใหญ่นะครับโครงสร้างหลัง นะครับ ถือว่าสวยมากนะครับตัวนี้นะครับ สูงมาก ครับผม
ครับ เดี๋ยวตัวต่อไปจะเป็นลูกสาวของดาวพรครับ
ครับผม
เป็นตัวที่กำลังจะทำ เนื้อทำตัวไม่รู้ว่าจะไปเดินสนามได้หรือเปล่า
ครับ ลูกสาวดาวพร นะครับ เป็นควายนิสัยดีแล้วก็อ้อนขี้อ้อนมากใช่ไหมครับตัวนี้
ครับ เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กครับแล้วก็เกิดมาอยู่ที่คอกเลย
ครับ นี่นะครับ อัตลักษณ์นะครับตรงเขามาแล้วนะครับสวยมากนะครับ นี่ ลูกสาวดาวพรพ่อเขาเป็นใครครับผม
พ่อเป็นเทพพิทักษ์ครับเทพพิทักษ์ก็คือลูกแม่เมย์น้องเทพมงคล
อ๋อเทพพิทักษ์
ครับผม
ก็คือนี่ ครับลูกเทพพิทักษ์ นี่หน้าตานะครับ ออกมาแข้งขาใหญ่มากนะครับ แข้งขาใหญ่นะครับ ตอนนี้มีเปิดไหมครับตอนนี้เปิดราคาไหมครับ
ตัวนี้เหรอครับ
ครับผม
ตัวนี้ยังไม่ได้เปิดครับแต่
อ๋อ
มีตัวที่เปิดมีอยู่ครับ
ครับ
ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูมาชมได้ครับเผื่อถ้าชอบจริงๆก็ว่ากันครับ
อืม ครับ
ตัวนี้ ตัวชื่อขวัญตานะครับเป็นลูกของเทพพิทักษ์กับแม่ดาวพร
ครับ ครับ
ทีนี้มันก็ ที่ผมเลือกผสมเทพพิทักษ์เพราะว่าแม่ดาวพรเขาเป็นแม่พันธุ์ที่โครงสร้างใหญ่กระดูกเขาค่อนข้างใหญ่
ครับ
มันไม่เติมเต็มในเรื่องของ เนื้อแล้วก็กล้ามเนื้อผมก็เลยเอาเทพพิทักษ์ซึ่งเป็นสายเบิ่มเข้าไปใส่ก็จะได้เป็นควายที่
ครับ อืม
มี
ครับ
เนื้อแล้วก็มีความสมบูรณ์ในเรื่องของกล้ามเนื้อขึ้นมาครับ
ครับ
ก็เลยจะได้ ประมาณนี้ครับเป็นขวัญตา
อืม
ตอนนี้เขาก็อายุ15 เดือนครับ
15 เดือนครับ
ใช่ครับ
วัย15 เดือนนะครับ
แต่ก็จะ ทำให้มันสมบูรณ์เดี๋ยวผมว่าถ้ามีโอกาสก็อาจจะไปเล่นงาน
นี่ ครับ
ที่อุทัยครับ น่าจะเป็นเดือนมกราป่ะครับ
อ๋อ ครับน่าจะประมาณนั้นครับ นี่นะครับ
จะประมาณนี้ครับก็จะได้ในเรื่องของ
ดูรูปแล้ว ครับ
โครงสร้างหัวกะโหลก
ครับ
คอก็จะเป็นคอหนาสั้น แล้วก็อัตลักษณ์เขาก็จะชัดเจน
อืม ครับ
ครับ
ถือว่าอัตลักษณ์มาครบนะครับ
ใช่ครับ
อัตลักษณ์มาครบตาแต้มแก้มจ้ำนะครับคอ นะครับ แข้งขาได้หมดนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับอาจจะเจอในสนามประกวดแน่นอนครับตัวนี้นะครับ
ครับ
เป็นตัวเก่งแน่นอนนะครับ
รอให้เขา ครับผม
<laughs> ถือว่าอาจารย์ออฟภูมิใจนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่
เป็น ครับเป็นลูกบีดเอง
ครับ
เป็นลูกบีดในคอกเองตั้งแต่ผสม
อืม ครับ
จนคลอดแล้วก็เลี้ยงฟูมฟักมา
โดยมากแม่พันธุ์ที่คลอดลูกออกมาก็ลูกของเขาก็จะไม่เหลือนะครับก็คือมีมาขอแบ่ง
ใช่ครับ
ไม่ขอแบ่งไปหมดนะครับ
ก็ถ้าจะขอแบ่งไปเยอะครับ แต่คือตัวนี้มันเป็นตัวเมียส่วนพี่เขาสองตัวเป็นตัวผู้
อืม ครับ
ก็แบ่งไปแล้วครับ
ครับ
ก็จะเหลือเขาเนี่ยแหละครับ ไว้ เป็นตัวเมียเพราะว่าตระกูลนี้ตัวเมียค่อนข้างน้อยครับ
เอาไว้เป็นแม่ ครับอืม
แล้วก็ส่วนมาก ถ้าเป็นบรรดาพี่ๆของดาวพรเนี่ยก็จะถูกเก็บไว้ที่ฟาร์มดังๆหมดเลย
ครับ อืม
ก็เลยว่าจะลองให้เขาเป็นแม่พันธุ์
นี่นะครับนี่ ถือว่าเป็น หนุ่มไฟแรงนะครับอายุน้อยร้อยล้านนะครับนี่นะครับ
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ <laughs> ก็ทำในสิ่งที่ชอบครับสิ่งนี้ที่ตัวเองรักมันก็พอมีความสุขมันก็ทำได้เรื่อยๆครับ
<laughs> ครับผม ครับ ครับ ครับ
ครับ
มีความสุขแล้วก็เป็นสิ่งที่เรา ชอบมาตลอดนะครับเราเดินสายนี้มาตลอดนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
จนถึงขั้นถึงว่าประสบความสำเร็จในขั้นหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
เนี่ยครูออฟนะครับ
แล้วก็ อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปตัวนี้เพิ่งไปงานปาจีนมาครับ
เนี่ย ครับผม ครับผม นี่นะครับ มาอีกตัวครับตัวนี้นะครับ
ดูไปเดินห้องก็ได้ ตัวนี้สาวน้อยครับ
ครับผม
ชื่อเม็ดงามครับ
ครับ
พ่อเขา จะเป็นเม็ดเงิน
ครับ
เม็ดเงินก็คือ จะอยู่ที่โคราชครับที่เป็นพ่อพันธุ์เม็ดเงินเนี่ยก็คือพ่อพันธุ์ตัวเดียวกับนางพญาที่อยู่กับบินบรบือ
ครับ อืม
ไอ เขาก็ตอนนี้อายุเข้า18 เดือนครับ
ครับ
8 เดือนเต็ม ก็เพิ่งพาไปได้2-3 สนามครับ
ครับ
สนามที่1สนามที่2ก็เข้ารอบลึกๆติด10 ตัว8 ตัวสุดท้ายแต่ล่าสุดที่ไปงานปราจีนที่กบินทร์บุรี
ครับ ครับ
เขาก็ได้ที่3มาครับ
อื
ครับ
มนี่ เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าติดตามมากนะครับตัวนี้ครับ
ครับ ก็เอามาพอได้เดินสนามไป เที่ยวเจอพี่น้องครับเพราะว่าตอนนี้ควายประกวดมันผมไม่ค่อยได้ทำ
ครับ ครับ
มันไม่มีตัวก็เลยตัวเนี้ยไปซื้อเขามาอีกทีหนึ่งไม่ได้ลูกบีบในคอกแต่ด้วยที่เราชอบเนี่ยเพราะว่า
อืม ครับ ครับ
ในเรื่องของโครงสร้างเขาครับ
ครับ
เรื่องกล้ามเนื้อบั้นท้าย
ครับ
มันดูถูกตาเราเราก็เลยนำเข้ามาพัฒนาต่อยอด
ครับ อืม
แต่ก็ว่า เผื่อพี่น้องหรือใครสนใจถ้าเกิดชอบนะครับก็ลองเข้ามาดูได้ครับ
ครับ ครับ
เม็ดงามครับ
ก็ยังมีราคาเปิดแบ่งกันอยู่นะครับตอนนี้
ครับมีครับมีครับ
ครับ
ถ้าถูกใจนะครับก็ลองเข้ามาคุยหรือต่อรอง
ถ้าถูก ครับ ครับ
กันได้
ครับ
ให้ถูกใจจริงๆครับ
ครับถ้าถูกใจค่อยว่ากันเนาะ
ใช่ครับผม
<laughs> นะครับ
และตัวนี้ก็จะเป็นสาวน้อยครับ
ก็ในส่วนของลูกในคอกก็โดยส่วนมากก็จะ มีมาแบ่งไปเรื่อยๆนะครับก็จะไม่ค่อยเหลือครับ
ใช่ครับ ชุดสาวๆก็จะมีไม่กี่ตัวแล้วก็มันจะเป็นหลังๆก็จะเป็นชุดที่เพิ่งคลอดครับ
ครับ
ก็ยังเด็กเกินไป
ครับ
ก็ถ้าสนใจหรืออะไรก็ติดตามเรื่อยๆครับหรือเข้ามาเยี่ยมชมก็ได้ครับ
อืม ครับ
เผื่อมีถูกตาแล้วก็คุยกันได้ก็แบ่งกันไปเลี้ยงครับ
อืมครับ นี่นะครับ
ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็แต่จะมีพ่อพันธุ์ตัวหลัก
ครับ
ก็คือเทพพิทักษ์ครับ
ครับผม
ครับเดี๋ยวจะพาไปดูเทพพิทักษ์ครับ
เดี๋ยว ไปดูเทพพิทักษ์นะครับ นี่นะครับ
จะยืนนิ่งทำไมแม่ ไม่ใช่จะยืนนิ่งทำไม
นี่ ตัวหล่อนะครับเทพพิทักษ์นะครับตัวพระเอกของคอกนะครับ นี่ดูอัตลักษณ์นะครับโอ้โห แข้งขาลำตัวนะครับใหญ่มากนะครับ ครับเป็นอีกตัวหนึ่งครับผม
ตัวนี้ จะเป็นเทพพิทักษ์ครับเป็นพ่อพันธุ์หลัก
ครับ
ของที่คอกเราก็เป็นลูกบีบ
ครับ ครับ
ตอนตั้งแต่ผมนำแม่เมย์กลับมาจากสารคามก็
ครับ
ติดท้องมาครับแล้วก็มาคลอดที่นี่
ครับ
ครับ ตอนนี้ปัจจุบันเทพพิทักษ์เนี่ยอายุ5
อืม
ปี 4 เดือนครับ
5 ปี 4 เดือน
ครับ
นี่นะครับเทพพิทักษ์ ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับเทพพิทักษ์ตอนนี้
ตอนนี้170ครับ
170นะครับ
ครับ
ความสูงที่170อายุเพียง5
แล้วเป็นพ่อพันธุ์เต็มตัวแล้ว
ปีนะครับ
ครับ
ดูวงเขานะครับวงเขาหน้าตา
ครับ
อัตลักษณ์ของเขานะครับมาเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นพ่อพันธุ์หลักๆของฟาร์มครู อ๊อฟนะครับ นี่ นะครับ ลำตัวสวยมากนะครับ ด้านหลังบั้นท้ายนะครับ ถือว่าใหญ่นะครับ นี่นะครับครูอ๊อฟ
ตัวนี้เขาจะเป็นลูกชายเบิ้มพันล้านครับเกิดจากการผสมจริงกับแม่เมย์
ครับ ครับ
ครับ ก็คือเป็นน้องชายของเทพมงคลตัวที่สอง
เป็นลูกเบิ้มพันล้านนะครับ
ก็ตั้งแต่เด็กก็พาเดินสนามครับสนามแรกของเขาตอนอายุ11เดือนที่งานอุทัย
ครับ
ก็ในรุ่นฟันน้ำนมทั่วไป
ครับ
ติดที่6ครับ อายุ11เดือนตอนนั้น จำได้ที่เอาไปจูงเนี่ยเขาจะร้องลั่นสนามเลย ตอนควายเกือบ30กว่าตัว
อ๋อ
หลังๆก็ผมก็พาเดินเรื่อยๆเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนแล้วกันเพราะว่ามันมีตัวเมียเป็นสาว
ครับ ครับผมครับ อ๋อครับผมครับ <laughs> นี่นะครับโอ้โห ใหญ่มากนะครับ
เป็นเชิงจั่งซี้
ครับใหญ่นะครับเป็นบุญตาจริงๆนะครับตัวนี้ เป็นบุญตาได้มาดูนะครับ
คุยหน้าคอก็ได้
นี่ เรื่องท้าย
ก็ตัวนี้เขา
ครับ
ก็พาประกวดหลายสนามแล้วครับก็มีผลงานการันตีแล้วก็
ครับ ครับ
เปิดรับผสมอยู่แต่ผมยังไม่ได้รีดน้ำเชื้อครับก็ผสมจริง
ครับ
3,500 ครับ
ครับ
แล้วก็ไปกลับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ติดก็คือเรารับประกันให้3ครั้ง
ครับ
มาผสมจนกว่าจะติดแล้วก็ ถ้าสำหรับฝากก็จะมีแล้วแต่เคสครับต้องโทรมาคุยดูเพราะว่าพื้นที่เลี้ยงเราจำกัด
ครับ อืม อ๋อ
เราจะรับได้ไม่เยอะ
ครับ
ครับผม แต่น้ำเชื้อยังไม่ได้รีดครับก็ฝากไว้พี่น้อง
ครับ
ที่อยู่ใกล้ๆอยากจะได้พันธุกรรมก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาดูได้ครับ
ครับ ก็มาประทับทับสดนะครับทับจริงนะครับ
ครับครับจริงครับ
ราคาอยู่ที่ 3,000 นะครับ
ครับ
3,000 นะครับก็คือ
3,500ครับ
3,500รับประกันกี่ครั้งครับผม
3ครั้งครับ
รับประกัน3ครั้งนะครับ นี่นะครับก็พอดีเขา มีตัวเมียอยู่นะครับก็เลยไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ
เวลามีตัวเมียเป็นสัตว์ครับก็จะ
<laughs> ครับเป็นตัวเมียสัตว์
กระวนกระวายหน่อย
นี่ ครูอ๊อฟนะครับ
ครับก็จะมีประมาณนี้ครับที่ฟาร์มแล้วก็จะมีส่วนมาก
ครับ
แม่บล็อกคนอื่นก็จะเป็นแม่บล็อกที่มันเป็นเกรดกำลังพัฒนาครับอยู่ 2-3 แม่
อืมครับ ครับ
แต่ถ้าว่าสนใจ ก็ พี่น้องถ้าเกิดผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมได้ผมก็จะอยู่ที่ฟาร์มผมเนี่ยจะอยู่เส้นบายพาส
ครับ ครับ
ทางเลี่ยงเมืองเข้าเมืองสระบุรีที่มีมอเตอร์เวย์ใหม่นะครับ
ครับ
ก็สามารถแวะเข้ามาเยี่ยมชมได้ครับ
การรับฝากนี่ รับฝากเป็นวันหรือเป็นเดือนนี่ยังไงครับประมาณเท่าไหร่
ผมคิดค่าฝากรายวันครับ
อืมรายวัน
รายวันจนกว่าจะผสมติด
ครับ
ก็คือค่าผสมเนี่ย3,500
ครับ
ส่วนค่าฝากก็คือตามวันเลย
อืม
ถ้าผสมเร็วผ่านเร็วก็จะจบอยู่ที่รายวันก็คือคิดตามจำนวนวัน
อืม อ๋อครับ
เราไม่ได้คิดเป็นคอร์สครับ
ครับ
เป็น2-3 หมื่นเพราะว่าเราก็ทำแบบ
ครับ
เพื่อให้เกษตรกรได้เข้าถึงนะครับเผื่อบางที
อืม
รายวันเนี่ย
ครับ
มันจะเงินจำนวนเงินเนี่ยมันจะน้อยกว่าเป็นคอร์สครับ
ครับ
เผื่อบางทีถ้ามันผสมติดเร็วซาวแล้วมันติดไว
ครับ
ตกประมาณอยู่แค่35-36 วัน
อืม
ก็พอคูณจำนวนเงินแล้วเนี่ยมันก็แค่หมื่นต้นๆครับ
อืมครับ
ครับเผื่อพี่น้องเกษตรกรที่สนใจอยากได้พันธุกรรม
ครับ
ก็ลองสอบถามเข้ามาดูครับ
ครับ
ครับ
ตอนนี้มีรีดน้ำเชื้อไหมครับตอนนี้
ยังไม่ได้รีดครับ
อ๋อยังไม่ได้รีด
เพราะว่า <laughs> คือแต่ก่อนอะวางแผนว่าจะรีดแต่
<laughs> ครับ
มันหลังๆมันก็มีพ่อพันธุ์เกิดใหม่เยอะผมว่าตอนนี้ก็คืออยากให้เกษตรกรที่
อืม
คือ ผมอะพัฒนาอยู่ในพื้นที่เขตภาคกลางแล้วก็เกษตรกรที่แถวบ้านละแวกบ้านเนี่ย
ครับ ครับ
ส่วนมากไม่มีหมอผสมเทียม
อืม
ผมก็เลยยังเปิดให้เกษตรกรที่ใกล้ๆเนี่ยเข้ามาผสมจริงอยู่
ครับ
มันก็เลยไม่ได้รีดเพราะถ้าเกิดทำถ้าจะรีดน้ำเชื้อเนี่ยมันต้องทำการพักควาย
อืม ครับ
เราก็เลย ย่นระยะเวลามาเรื่อยๆผสมจริงครับแต่ก็มีเกษตรกรจากทางอยุธยา
ก็คือตอนนี้ทับจริงก็ยัง ผสมจริง ครับ
ทางรังสิตทางปทุมธานีแล้วก็จากชัยภูมิก็มาผสมเรื่อยๆครับ
ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะลองมาฝาก ก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาดูก่อน
ครับ
ครับถ้ามีคอกว่างหรือเราเผื่อคอกไว้ให้ก็สามารถมาฝากได้ครับ
อ๋อต้องโทรมาสอบถามก่อนนะครับ
ครับ
ว่าตอนไหนที่คอกว่างบ้างนะครับ
ครับ
พอดีว่าถ้าบางที ในส่วนพื้นที่ของเราก็จำกัดอยู่นะครับตอนนี้นะครับพื้นที่จำกัดอยู่
ใช่ครับ ครับ
นะครับก็ตอนนี้ก็ยังมีฝากมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาทับ
ครับมีมาเรื่อยๆครับ
นะครับ แล้วก็ผสมจริงอยู่เรื่อยนะครับ
ครับ
ครูอ๊อฟมีแนวทางไหมครับอย่างคนที่จะเข้ามา ศึกษาอยู่กำลังที่อยากจะเลี้ยงครับต้องวางแผนอะไรยังไงครับ ช่วยแนะนำนะครับ
หนึ่งก็คือ สำหรับจะฝากในเรื่องของคนที่ศึกษาอยาก เข้ามาเลี้ยงนะครับก็คือ
ครับ
หนึ่งต้องมีใจรักครับ
ครับ
มีใจรักที่จะอยากเลี้ยงควายจริงๆหนึ่งแล้วก็ไม่เลี้ยงตามกระแส
ครับ
บางคนอาจจะเห็นผลประโยชน์หรือรายได้เป็นหลัก ทีนี้พอมาเห็นผลประโยชน์หรือรายได้เป็นหลักเราไม่ได้มีใจรัก
ครับ
เราก็มองเป็นเรื่องธุรกิจ
ครับ
สุดท้ายแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จเพราะเราไม่ได้รัก ในตัวตนของควาย
ครับ
ในการเลี้ยงควายพอมันเกิดปัญหาหลายๆอย่างเราก็จะมีความรู้สึก ผิดหวัง
ครับ
มันก็จะไปต่อไม่ได้แล้วก็สองถ้า รักแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องดู สถานที่
ครับ
ดู เงินในกระเป๋าเรา
ครับ
ก่อนว่าพร้อมไหม
ครับ
เพราะว่าอาชีพเลี้ยงควายเนี่ยมันเป็นก่อนที่ผมจะตัดสินใจลาออกจากงานเนี่ยผมก็วางรากฐานทุกอย่างให้มันเรียบร้อยก่อน
ครับ ครับ
ผมไม่ได้แบบว่า ซื้อควายแล้วก็มาเลี้ยงเลยไม่
ครับ
ผมใช้เวลาศึกษาก่อนเกือบปีครับ ในเรื่องของควายงามนะแต่ก่อนผมเลี้ยงควายเนื้อมันไม่ต้องศึกษาเดินสนามประกวดเดินไปดูตามงานเกือบ1
ครับผม ครับ
ปีเต็ม
ครับ
เสร็จแล้วหลังจากที่ผมศึกษาเสร็จแล้ว พอเริ่มเลี้ยงเนี่ยผมก็ไม่ได้มาเลี้ยงเองผมก็ฝากเขาเลี้ยงอยู่
ครับ
ฝากน้องเลี้ยงที่จังหวัดสารคามอยู่แล้วเราก็ไปเรียนรู้ไปอะไรพอเรารู้สึกว่าการเลี้ยงควายประกวดควายงามเนี่ยมันก็จะต้องมีเทคนิค
ครับ
วิธีต่างๆที่มันแตกต่างกันไป หลังจากเราลงตัวแล้วเนี่ยเราก็ถึงเอามาเลี้ยงเอง
ครับ
อย่างที่บอกข้อที่2ก็คือ มีสถานที่
ครับ
พร้อมมีเงินพร้อม
ครับ
เราก็ step ต่อไปก็คือพอได้สถานที่ได้เงินปุ๊บ ได้แปลงหญ้าเตรียมแปลงหญ้าเตรียมแปลงหญ้าเตรียมแหล่งน้ำ
ครับ
แล้วก็ข้อที่4ก็คือ หาควายแล้วครับคัดเลือกพันธุกรรม
ครับ
เกษตรกรที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยมันอยู่ที่พันธุกรรมของควายเป็นหลักด้วย
ครับ
บางทีมือใหม่เนี่ยอาจจะมองว่า จำนวนเงินเวลาเราซื้อเนี่ย มันค่อนข้างสูงแต่เราต้องย้อนกลับไปดูว่า
ครับ
ถ้าราคาที่มันสูงเนี่ยถ้าพันธุกรรมมันมาดี
ครับ
มันก็จะคุ้มกับการซื้อมาเลี้ยง แต่ถ้าเกิดว่าพันธุกรรมมาจ่ายลูกไม่ดี
ครับ
มันก็จะไม่ประสบความสำเร็จอันนี้ก็ดูเรื่องพันธุกรรมเป็นหลัก
ครับผม
บางทีควายที่จ่ายลูกดีไม่จำเป็นต้องตัวใหญ่
ครับ
แต่เขาจะมีลักษณะการจ่ายลูกพิเศษของเขาก็คือจ่ายลูกตัวโตกว่าแม่
อืม ครับ
การผสมลงตัวกับพ่อลูกก็จะออกมาตัวใหญ่
ครับ
อันนี้ก็คือพันธุกรรมที่ดี แต่ถ้าพันธุกรรมไม่ดีก็คือ
อืม
<coughs> ตัวแม่ตัวใหญ่จ่ายลูกออกมาแล้วตัวไม่ใหญ่เลย
ครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
อืม อาจารย์ช่วย ฝากเบอร์โทรเบอร์อะไรไว้ให้ติดต่อนะครับ Facebook
ครับ เบอร์ผมก็ จะ 088-993-6546 ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถาม
ครับ ครับผม ครับ ครับ
หลักการเลี้ยงการดูควายเลือกควายควายไม่สบาย เป็นยังไงจับสัตว์ดูยังไง
ครับ
แล้วก็ ให้ดูพันธุกรรมสอบถามติดต่อเข้ามาได้ครับเรื่องการผสมควาย
ครับ
ส่วน Facebook ผมก็จะมีเพจเป็นหลักก็คือฟาร์มควายงามพระพุทธฉายครับ
ครับผม
เสิร์ชที่เพจหลักได้เลย
ครับ
ครับ
ก็ถือวันนี้นะครับ
ประมาณนี้ครับ
ครับผม วันนี้ก็ถือว่าได้ความรู้นะครับ จากคนที่ทดลองจริงและก็คือประสบความสำเร็จจริงนะครับ
ครับ
คืออันดับแรกนะครับ ก็คือต้องใจรักนะครับ
ครับ
แล้วก็หมั่นศึกษาหาข้อมูล
ครับ
นะครับ ในการเลี้ยงนะครับ พื้นที่ต้นทุนอะไรต่างๆนะครับ เราก็ต้องศึกษาดูให้ดีนะครับ
ครับ เตรียมให้พร้อมครับ
ครับ เพราะว่าในส่วนของตอนนี้คือ ราคา ของควายก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่เหมือนกันนะครับต้นทุนก็จะสูงนะครับก็คือถ้าเราศึกษาดีวางแผนดีนะครับ
แรง ครับ ครับผม
เราก็อาจจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้ก็ มาเยี่ยมชมนะครับ ก็กราบขอบพระคุณครูอ๊อฟมากนะครับที่
ครับ
ให้ความรู้แล้วก็ให้คำแนะนำอะไรหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็พาเยี่ยมชมคอกนะครับ ในส่วนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หลักๆนะครับที่ติดอันดับต้นๆนะครับของประเทศนะครับก็คือถือว่าเป็นอีกคอกหนึ่งที่น่าติดตามมากนะครับ
ครับ
เพราะว่าในส่วนของ ควายสายพันธุ์แต่ละตัวเป็นสายพันธุ์ที่เป็นควายยักษ์เกือบ 100% ทุกตัวนะครับสายเลือดดีทุกตัวนะครับ
ครับ
ก็มีโอกาสดีๆจะเข้ามาเยี่ยมชมใหม่นะครับ ก็วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
หน้าเขาก็เปิดเป็นค่ะ แล้วเขาไอ้ แม่เขาแม่ บ้านๆเนาะ